ปีใหม่ของคนโง่กับปีใหม่ของคนฉลาด เรื่องของปีใหม่นี้มันก็ยังมีอยู่เป็นสองชนิด คือ ปีใหม่ของคนโง่กับปีใหม่ของคนฉลาด ปีใหม่สำหรับคนโง่ที่มันจะจมโลกให้ยิ่งกว่าปีเก่า คนโง่มันจะจมลงไปในโลกให้ยิ่งกว่าปีเก่า นี่มันแบบหนึ่ง สำหรับคนฉลาดคือคนที่มันจะพ้นโลกขึ้นมา พ้นโลกให้ยิ่งกว่าปีเก่า ท่านทั้งหลายจะเป็นคนประเภทไหนในบุคคลสองจำพวกนี้ คือคนจมโลกก็จมลงไป โลกมันหลอกลวง จมลงไปในกองทุกข์มากกว่าก่อน จมลงไปในกิเลสมากกว่าก่อน ฟังดูแล้วก็น่าขยะแขยง แต่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่พวกที่มันจะต้อนรับปีใหม่ด้วยการกิน การดื่ม การอบายมุขต่างๆ ให้มันยิ่งไปกว่าวันธรรมดา มันก็มีอยู่ คือปุถุชนทั้งหลาย คนโง่ที่เป็นปุถุชนทั้งหลาย ที่มันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม เกิดมาจะได้อะไร คนพวกนี้มันรู้แต่เพียงว่า เกิดมาเพื่อให้ได้ความอร็ดอร่อยอย่างเดียว ในวันปีใหม่เขาถึงแสวงหาความอร็ดอร่อยกันสุดเหวี่ยง หาความอร็ดอร่อยทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เป็นเรื่องของกามารมณ์เป็นส่วนมาก นี่คือคนโง่ที่มันจะจมโลกให้ยิ่งไปกว่าปีเก่า ทีนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งของคนไม่โง่ คนตรงกันข้าม นี่เขาจะขึ้นมาเสียจากกาม จะขึ้นมาเสียจากกิเลส ขึ้นมาเสียจากทุกข์ เป็นเรื่องของสัตบุรุษในพุทธศาสนา ให้เขารู้ว่าเกิดมาทำไม เขาควรจะได้อะไรที่ถูกต้องที่แท้จริง และเขาก็พยายามให้ได้สิ่งเหล่านั้นให้มากกว่าปีเก่า ไม่จมกาม จมทุกข์ แต่ว่าขึ้นมาจนพ้นจากกาม กิเลส กองทุกข์ ให้ยิ่งกว่าปีเก่า พุทธทาสภิกขุ